ตอนนี้เรามาถึง อาณาบริเวณของวัดติ๊กเซ
ติ๊กเซ่
ติ๊กเซนะคะ มาถึงก็จะแบบ นู่นมันนู่น พี่ก็บอกว่าตรงนู้นคือตัว วัด
ค่ะใช่ที่อยู่บนเนินเขาเห็นหน้าตาอย่างนี้คน จะนึกว่ามีแต่ในทิเบตนะคะแต่ในอินเดียก็มีแบบนี้เหมือนกันเพราะที่นี่พุทธวชรยานของวัดเนี้ยเป็นนิกายเกลุกปะซึ่งเป็นนิกายเดียวกับท่านดาไลลามะนิกายหมวกเหลืองอะค่ะที่เราเห็นใส่หมวกเหลืองๆนี่ไง
อืม ที่ สวมหมวกสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นไปได้ว่าหน้าตาก็เลยคล้ายๆพระราชวังโปตลาที่ทิเบต
สำหรับคนลาดักแล้วนะคะ ในแต่ละหมู่บ้านก็จะต้องมีวัดอย่างน้อยหนึ่งวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ว่ากันว่าก็เพื่อให้พระหรือรามะนะคะ ได้รับพลังจากแสงอาทิตย์ก่อนใคร และในขณะเดียวกันก็เปรียบเสมือนเป็นผู้พิทักษ์คอยปกป้องคุ้มครองคนในชุมชนจากสิ่งชั่วร้ายด้วยค่ะ
โอ้นี่
ตอนนี้นี่เราถึงครึ่งทางหรือยัง
ยัง <laughs> ยังยังไม่ครึ่งเลยเพิ่งขึ้นมาได้นิดเดียวเองแต่ก็
จริงเหรอ แต่เดินมาได้ สักพัก
สามารถเห็น ภาพมุมสูงที่ชัดเจน จากจากข้างล่างที่เรามองขึ้นมาจะเห็นขาวๆส่วนที่เป็น
ใช่ค่ะ
สีขาวแล้วก็สีแดง ก็เรามาถึงส่วนที่เป็นสีแดงแล้วก็เป็นวิหารก็จะมี พระพุทธรูปอยู่อยู่ในนี้
อ๋อ
เป็นที่ทำวัด ของพระ
ก็จะเป็นชั้นๆ ขึ้นไปเหมือนกันนะคะก็
ค่ะ จะสังเกตว่าการประดับตกแต่งสีสันอะไรก็จะต่างจากข้างล่างใช่คือมองดูเขารู้ว่าวัดอ่ะ
ข้างล่าง ค่ะ
อืมเหมือนบ้านเราที่อ๋อนี่วัดนะ เข้าไปดูข้างในกัน
อันนี้คือพระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ข้างบนแต่ส่วนล่างก็อยู่อีกชั้นหนึ่งลงไปข้างล่าง
ค่ะ โอ้
ถึงจะเต็มองค์
ทำไมถึงองค์ใหญ่ขนาดนี้อะคะพี่กว
เชื่อว่าเขาเชื่อว่าในยุคพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตซึ่ง
ค่ะ
จะอุบัติขึ้นบนโลกเนี่ยอีกอีกอีกนานมากอะนาน นานมากมากในยุคพระศรีอานได้ยินใช่ไหมที่ยุคพระศรีอานใช่
ค่ะที่เขาเรียกกันเขาพูดถึง
ในยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคนจะอายุยืนพันปี
ค่ะ
อย่างตอนนี้เราก็ประมาณร้อยปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในยุคนั้นคนจะอายุประมาณพันปีแล้วก็มีร่างกายใหญ่โต ประมาณองค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเพราะฉะนั้นที่นี่จะสร้างพระศรีอริยเมตไตร
อืม
ใหญ่ ใหญ่เท่าที่ เพื่อสะท้อนความเชื่อนี้
ก็คือไม่ว่าจะวัดไหนๆนอกเหนือจากวัดนี้ก็จะ องค์
พระศรีอริยเมตไตรจะองค์ใหญ่
ใหญ่แบบ
สวยองค์นี้สวยสร้างด้วยช่าง ช่างพื้นถิ่น ที่นี่แหละซึ่งถือเป็น masterpiece ของเขา
อืม
มาถึงหน้าห้องสวดมนต์ก็เจอกับคุณพี่ท่านนี้นะก็คุยกันไปคุยกันมา มาซ่อมผนังโบสถ์
อ๋อ
ซ่อมภาพจิตรกรรมฝาผนังอะค่ะแต่ว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่ศิลปินนะเป็นนักเคมีคือ เขาจะต้องซ่อมรอยแตกก่อนเพื่อที่จะให้ ศิลปิน artist มา paint ต่อ
You can see these are the
Ah, I see.
gaps, these are the cracks they are developing. If we do not take care of these things, uh, paintings will fall off.
Uh-huh.
Yes.
Yes.
So what we do, we make the slurry of uh, that material what you, and we pump it inside so that it can fill the gap and keep the things intact.
Mm.
Uh,
And on the exterior, we then fill it what you had seen, that prepared material.
this one is you already fill it.
Ah, yes, yes.
And after you fill this one,
After you we fill, uh, we will do the retouching.
uh,
Uh, that uh, missing portion will be painted.
They are using their own traditional materials, but they use uh, locally available synthetic or locally available colors, and the local artist will do uh, this uh, re.
This assembly every day morning they pray.
Mm. What time is
six thirty morning.
Six thirty.
Every day morning they
And and what about in the evening?
Evening no.
No no chanting.
All- Yeah, all morning time. Now the little monk, yeah, many monk. Sometimes then big puja, then all monk then going to kitchen.
How many monks
Monks here.
stay?
Eighty-five.
แปดสิบห้ารูป
Eighty-five.
Where are they? I I haven't seen any.
Now this down the room, then this, this another one, one room, room. Yeah. On the morning time, all monk coming there pray.
Yes.
Six, six, six thirty two and nine, two hour pray.
Mm-hmm.
Then finish. Then children then going to school.
Thank you very much.
Children.
Too. How many students you have at the at school here?
Here is seven.
What about other students?
Uh, in uh, Choglamsar there is school.
How how many of them?
Uh, twelve, twelve.
And they come back here every day?
Yeah, yeah, Evening is
อ๋อแล้วก็
morning going to school, then evening come.
ก็กลับมาจำวัดที่นี่ตอนเช้าก็นั่งรถไปเรียนที่ชอกำซา Uh, I I saw the sign that tourists are not allowed
Yeah.
in school.
Uh, this is a lot. You ask him this, you know, teacher.
Mm-hmm.
Inside the teacher, you ask him, then inside is a lot.
Ah, can I ask
Yeah,
the teacher
yeah,
down there?
yeah.
Oh, okay. มาแล้วมาแล้ว มีเสียงคนวิ่งมาจูเล May I come in?
Yeah, yeah.
พอเข้ามาข้างในแล้วมันก็ถูกแบ่งเป็น
เป็นห้องห้อง
ชั้นๆ อีกที
ห้องเรียนเล็ก
You guys from?
ๆ Thailand
Thailand. สวัสดี
สวัสดีค่ะ Go back to
Yeah.
your classroom.
Yeah, 这里两送了，俺两送。
อ๋อ and they studying
Yeah.
here?
And they pray and learn together.
Yeah, exactly.
I
They're praying and reading, writing. They learn English, Hindi, and Ladakhi.
Uh-huh.
Yes.
เรียนหลายภาษานะคะ
What is the
อ๋อ เนนเนนที่โตหน่อยก็เรียนคอมพิวเตอร์ เนนเล็กก็เล่นต่อเลโก้ค่ะ
ด้วยความศรัทธาต่อศาสนาอย่างสูงทำให้ชาวลาดักแต่ละครอบครัวมักส่งลูกไปบวชเรียนอย่างน้อยหนึ่งคนค่ะ เด็กผู้ชายก็จะเข้าไปบวชเรียนในวัดตั้งแต่อายุเจ็ดหรือแปดขวบเพื่อที่จะเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมจนเมื่อเติบโตขึ้นและผ่านการทดสอบก็จะมีบทบาทสำคัญในการประกอบศาสนพิธีต่างๆค่ะ
And also they memorize lots of words, ch- chanting, praying,
Mm-hmm.
memorize.
Yeah.
อืม
Oh, maybe thousand pages. Now,
They start from young like this.
right. They can read, write, and memorize book.
Oh.
Not meaning, just memorize, you know.
อ๋อ
And about Buddhism, who who teach them?
Buddhism, yes, that's, yeah. Uh, one monk. He is now in
อืม
Oh.
upstate.
Speaking of uh, the subject, they they study like like English or Hindi or mathematics is the same as outside students.
Ladakh, Hindi. Right, right. Yeah, same.
เหมือนกันกับที่ เด็กข้างนอกเรียน
Yeah, exactly. Mm-hmm.
สูงสุดของวัดติ๊กเซ่
ใช่ค่ะ นี่คือเป็นดาดฟ้าของวัดติ๊กเซ่ แล้วก็จะเห็นฝั่งซ้าย
เดินขึ้นมา
ฝั่งซ้ายมือเป็นทะเลทรายทั้งหมด สีน้ำตาล แต่ฝั่งขวาเป็นสีเขียว
เขียวๆเป็นต้นไม้
ค่ะ
มีแม่น้ำด้วยใช่ไหมคะที่เขาบอกตรงนั้น
ใช่ค่ะมีแม่น้ำ ถ้าเกิดตรงนู้นนั้นที่เห็นเขียวอีกทีหนึ่งก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีชุมชน มีคน มีปลูกผักปลูกข้าว เนี่ยเหมือนตรงนี้ก็มีนาเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นที่ชุ่มที่ชุ่มชุ่มชื้น
อืมก็เลยคนก็เลยอาศัยอยู่ได้
ใช่ค่ะ คนก็จะอาศัยอยู่ตามที่แม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราเราขึ้นเขาหรือขึ้นที่สูงอะค่ะ ถ้ามันยังไม่สุดเราก็จะสงสัยยังคาใจอะพูดง่ายๆว่า เอ๊ะ ข้างบนมันจะมีอะไรอีก ข้างบนมันจะมีอะไรอีก บนสุดมันจะเป็นยังไงของทุกที่ แต่พอขึ้นมาแล้ว สุดแล้วก็ ต้องลงอ่ะ <laughs> เพราะว่าเราคงอาศัยอยู่บนนี้ไม่ได้
ค่ะ
คุณอาศัยอยู่บนจุดสูงสุดตลอดไปไม่ได้ก็ได้แค่ขึ้นมาเยือนมาทำความรู้จักมามารู้ว่าเนี่ยสุดแล้วนะ หลังจากนั้นก็ต้องลงลงไป
การเดินทางมาทุกครั้งเนี่ย มันมีความประทับใจ ยังไงบ้างคะหรือความทรงจำที่มัน อยู่ในใจตลอด มาจนถึงตอนนี้
คนที่นี่ใจดีนะคนลาดักน่ารัก เราก็ชื่นชมในความ ในความเป็นอยู่ของเขา คือ คือคนลาดักอยู่กับธรรมชาติแบบ อย่างแบบแนบอะ เอาทั้งตัวแนบทั้งใจแนบ หมายถึงว่า ธรรมชาติมีความคือที่นี่เนี่ยภูมิอากาศมันค่อนข้างจะผันผวนสุดโต่งหนาวก็หนาวมาก ร้อนก็ร้อนจัดอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาก็ปรับตัว อยู่ได้ยังมีความสุขด้วยนะ ก็คือแสดงว่าเขาต้องไปปรับไปตามธรรมชาติความไม่แน่นอนของธรรมชาติ แล้วเรามาเราก็ต้องปรับเหมือนกันอย่างอย่างที่เราปรับเราไม่สามารถที่จะทำอะไร ทุกสิ่งอย่างตามที่ตามความอยากของตัวเองอืมก็ต้องดูดินฟ้าอากาศด้วย เนี่ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้ ฝนตกก็คือฝนตก หิมะตกก็คือหิมะตกแดดออกก็แดดออกเราจะไม่บอกว่าขอร่มๆหน่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมหยุดตกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้พรุ่งนี้อย่าตกนะก็ไม่ได้ ก็ต้องว่ากันไปตามธรรมชาติ
การที่ธรรมชาติเป็นแบบนี้เนี่ยมันบอกอะไรกับพี่
ก็ กฎธรรมชาติไม่มีข้อยกเว้น
มาถึงตอนนี้ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยนะครับก็คงจะรู้สึกไม่แตกต่างจากนักเดินทางกับพิธีกรของเรานะครับนั่นก็คือตกหลุมรักลาดักเข้าแล้วนะครับสัปดาห์หน้าจะยิ่งน่าสนใจกว่านี้ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือทั้งคู่จะพาเราไปพบกับประเพณีวัฒนธรรม ที่นักเดินทางน้อยคนนักนะครับจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดขนาดนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชมในกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จากกันและกัน บนทางไกล คนคนคน คนคนโลก ค้นหาคุณค่าของคน คนคนคน ค้นหาความหมายใน โลก คนคนโลก